เงินฝากประจำ Up and Up ให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากธนาคาร ที ที บี นะครับ ที ที บี Bank เราไปดูรายละเอียดกันนะครับ บัญชี ที ที บี Up and Up นะครับ ตอบโจทย์เรื่องการรับผลตอบแทนรวดเร็วนะครับ ยิ่งฝากนานก็ยิ่งได้รับผลตอบแทนสูงนะครับ กำหนดระยะเวลาการถอนได้ด้วยตัวเองนะครับ รับอัตราดอกเบี้ยแบบพิเศษ และเพิ่มขึ้นนะครับในทุกๆ หก เดือน ด้วยข้อเสนอที่แตกต่างจากบัญชีเงินฝากประจำแบบเดิมๆ ซึ่งมอบอิสระทางการเงิน และสามารถถอน ก่อนกำหนดได้โดยไม่ถูกลดดอกเบี้ยนะครับ เรียกว่าเป็นบัญชี ดอกสูงขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งฝากนานดอกยิ่งสูงนะครับ ของเดิมนะครับ มีทำคลิปวิดีโอ ที ที บี Up and Up เอาไว้แล้ว แต่อันนั้นน่ะดอกเบี้ยสูงสุดแค่หนึ่ง ประมาณ หนึ่งจุดแปด นะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ อย่างที่บอกดอกเบี้ยสูงถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ เป็นตอบโจทย์กับดอกเบี้ยยุคนี้นะ ช่วงภาวะเงินเฟ้อนะครับ ใครอยากจะไปฝากก็ลองดูนะครับ มา ดูรายละเอียดกันได้เลยนะครับ สำหรับบุคคลธรรมดานะครับ ลูกค้าทั่วไปเป็นบุคคลธรรมดาก็เปิดบัญชีได้เลย แล้วก็ต้องมีบัญชีออมทรัพย์หรือบัญชีกระแสรายวัน เพื่อรองรับการโอนดอกเบี้ยด้วย การถอนเงินก่อนครบกำหนดต้องถอนทั้งจำนวนของรายการที่ฝากแต่ละรายการจะถอนบางส่วนไม่ได้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถใช้เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันสินเชื่อกับธนาคารได้ อัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขต่างๆเป็นไปตามประกาศของธนาคาร ในกรณีมีการเปลี่ยนแปลงธนาคารจะแจ้งให้ผู้บริการทราบผ่านที่ทำการธนาคารและผ่านเว็บไซต์ของธนาคาร หมายเหตุการเปิดบัญชีครั้งแรกนะครับ ขั้นต่ำ ห้าพัน บาท และฝากเพิ่มครั้งต่อไปขั้นต่ำ ห้าพัน บาทขึ้นไป โดยการฝากครั้งแรกและครั้งต่อไป ต้องมียอดรวมกันไม่เกิน สองร้อย ล้านบาทต่อรายนะครับ ไปดูอัตราดอกเบี้ยแบบ up and up กันบ้าง อัตราดอกเบี้ยนะครับเป็นแบบ step rate นะครับ เรียกว่าเดือนที่ หนึ่งถึงหก ให้อัตราดอกเบี้ยนะครับ เมื่อถอนครบกำหนด ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เดือนที่ เจ็ดถึงสิบสอง ให้อัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เดือนที่ สิบสามถึงสิบแปด ให้อัตราดอกเบี้ยถอนเมื่อครบกำหนด หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ เดือนที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ นะครับ ให้อัตราดอกเบี้ยถอนเมื่อครบกำหนด สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยของบัญชี Up and Up เฉลี่ย สิบสอง เดือนคือ หนึ่งจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ และเฉลี่ย ยี่สิบสี่ เดือนคือ หนึ่งจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ยิ่งฝากมากยิ่งได้รับดอกเบี้ยสูงขึ้นนะครับ จ่ายดอกเบี้ยทุกๆสามเดือนนะครับพร้อมหักภาษีหน้าที่จ่ายตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากรโดยโอนเข้าบัญชีออมทรัพย์หรือบัญชีกระแสรายวันที่ลูกค้าแจ้งความประสงค์ไว้การถอนเงินก่อนครบกำหนดลูกค้าต้องถอนทั้งจำนวนนะครับรายการที่ฝากจะถอนเพียงบางส่วนไม่ได้โดยลูกค้าจะต้องรับดอกเบี้ยตามระยะเวลาในเดือนที่ถอนและตามประกาศอัตราดอกเบี้ยณวันที่ฝากเงินพร้อมหักบัญชีณที่จ่ายตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากรเอกสารที่ต้องใช้เปิดก็เพียงมีบัตรประจำตัวประชาชนก็สามารถเปิดบัญชีได้แล้วนะครับ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับของบัญชีเงินฝาก Up and Up นะครับใครสนใจนะครับและเข้า เงื่อนไขที่ ตัวเองรับได้ก็ลองไปเปิดบัญชีดูนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ttb Touch นะครับการเงินรอบด้านของชีวิตดีขึ้นด้วยการจัดทุกบัญชีผ่านแอป ttb touch นะครับทุก ทุกธุรกรรมนะครับทำได้ด้วยตนเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเช็คยอดเปิดบัญชีโอนเงินจ่ายบิลเปลี่ยนวงเงินนะครับบัตรเดบิตหายอายัดบัตรออกบัตรใหม่นะครับถอนเงินไม่ใช้บัตรขอออกบัตรเดบิตใหม่นะครับแจ้งเตือนทุกความเคลื่อนไหวผ่านบัญชีสมัครบริการพร้อมเพย์ก็สามารถที่จะใช้ได้ผ่าน ttb touch ขอขอบคุณข้อมูลนะครับจากธนาคาร ที ที บี นะครับธนาคาร ที ที บี สามารถโทรติดต่อข้อมูลได้นะครับที่สำนักงานใหญ่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เก้า หนึ่ง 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 แล้วก็ ที ที บี Contact Center หนึ่งสี่สองแปด นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่กับเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินการธนาคารบัญชีต่างๆนะครับ ที่จะมาเล่าให้ฟังนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานด้วยนะครับขอบคุณครับ